เอาละฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Streamer Life Simulator กันอีกแล้วท่านผู้ชมครับเอาละซึ่งวันนี้เราก็มาถึงก็ทำการทำอะไรดีนะโอ้ยเครื่องขุดบิตคอยน์เรารู้สึกว่าดูน้อยไปหน่อยนะ ผมคิดว่าผมอยากจะมีเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่ม ไหนดูซิการขุดบิตคอยน์เราถึงไหนแล้วเนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลยว่ามันมันได้เงินเยอะขนาดไหนเนี่ย ต้องมาที่ Cryptocurrency Exchange ผู้ชมครับคือการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์เป็นเงินตราไงตอนนี้เรามีบิตคอยน์หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไงเรามีบิตคอยน์อยู่ ศูนย์จุดสองสามเจ็ด บิตคอยน์ยังไม่ถึงหนึ่งบิตคอยน์ด้วยซ้ำตีเป็นเงินก็ประมาณ หกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทโอ้ย อ้ายซีซัดเลยรู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะไหนดูค่าบิตคอยน์ซิอ้าวแล้วทำไมบิตคอยน์ตรงนี้มันไม่มี อัตราแลกเปลี่ยนวะเนี่ย หรือว่าไม่รู้ว่าขึ้นลงลองซื้อเหรียญไหมโอ้ยเยอะเกินไปเนี่ยหนึ่งเหรียญแพงไปหนึ่งบิตคอยน์ก็สูงอยู่มันนะจริงๆเรา นี่ถ้าขายเป็นเงินเนี่ยจะได้ประมาณบิตคอยน์ที่เราขุดได้ตอนนี้ถ้าเลขเป็นเงินเนี่ยจะได้ แปดพัน แปด แปดพัน หกพันแปดร้อยสิบสี่ อืมโอเคโอเคงั้นเราทำการขุดบิตคอยน์ต่อเลยขุดไป เอาละฮะดูซิเก้าจุดมีขุดไปเรื่อยๆผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการ stream เกมดีกว่าครับเช้านี้นี่ปิดนี่ไปเปิดเอ่อเขาเรียกว่าโปรแกรมโกง <laughs> เปิดโปรแล้วก็ stream เกมเลือกเกมที่เราจะ stream Counter Strike นะครับเอาละฮะมาแล้วตอนนี้เปิดโปรแกรม hack ไปด้วยผู้ชมครับมองทะลุกำแพง <laughs> โอเคมา Start Stream กันเลยนี่เป็นที่เรียบร้อยกัน พร้อมพร้อม <laughs> โปรแกรมโปรเปิดโปรผู้ชมครับต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวมันเกมจับได้ นี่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  โอ้โหโดนยิงไปด้วยผม มีมาอีกไหมเนี่ย ตรงนี้มีมาไหม ยังไม่เห็นนะครับ นี่ไงอุ้ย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 โอ้ยโดนยิงไปด้วยผมโดนยิงไปด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อยครับชมครับมันคือสูตรครับนี่ อีกสองคนเพื่อนยิงสิโอ้โหยิงเพื่อนผมทำไงเนี่ยโอ้โห เอาละเอาละตอนนี้มีคนดูยี่สิบคนท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคนดูยี่สิบคนทุกท่านตอนนี้ช่องเรากำลังไลฟ์สดอยู่ท่านผู้ชมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเพื่อนเรายิงสิยิงสิโอ้โหเพื่อนเรายิงชนะไป เป็นไงล่ะฮะจากนั้นเราอัปเกรดปืนกันหน่อยดีกว่าไหมจะได้สู้เขาเดี๋ยวทันท่วงทีนี่พร้อมกับโปรแกรมเปิดโปรกันด้วยเรามาสายขี้โกงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก เอาละฮะไปกันได้เลยฝั่งไหนนี่เพื่อนมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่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 ช่วยยิงหน่อยสิเพื่อน นี่แถวนี้ทั้งนั้นอ่ะโอ้โหโอ้โห เราเห็นทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้โห stream ให้คนดูเลยว่าเราใช้โปรนี่ใจกล้าหน้าด้านผู้ชมครับรับไปเลยช่องผม <laughs> เฮ้ย อุ้ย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 เสร็จเรียบร้อยเหลือกี่คน เหลือกี่คนวะเนี่ยเดี๋ยวขอปิดโปรแกรมโปรก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแฮกเนี่ย นี่เดี๋ยวเราโกงเขาหาว่าเราโกงยิงเราไม่ได้โกงนะเราแค่ฉลาดกว่า <laughs> โอเค ไม่มีใครตรงนี้เพื่อนเราสอยไปแล้วสี่คน น่าจะอยู่ข้างหลังเราเนี่ยมันชอบมาอยู่ข้างหลังเรานี่นี่ไงเพื่อนโอ้ยเพื่อนยิงสิ ข้างหลังเองเนี่ยยิงสิ โอ้โหชนะจนได้ทีมเรา <laughs> เปิดโปรแกรมต่อเลยนี่ stream แบบโชว์ห่วยกันเลยงานนี้นี่ แป๊บหนึ่งนะขอซื้อปืนหน่อยนี่เรียบร้อย จากนั้นก็จัดกันต่อเลยเฮ้ยเพื่อนข้างหน้า ข้างหน้าเพื่อนมันยังอยู่เนี่ย นั่นไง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 สอยไปหนึ่ง สอยอีกหนึ่ง สอยอีกหนึ่งเรียบร้อยสองสามสี่ โอ้ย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 เพื่อน โอ้โหเลือดเราเหลือสิบเอ็ดแล้วนาย เพื่อนเลือดเราเหลือสิบเอ็ดตอนทีมเราชนะโอ้ยชนะเป็นที่เรียบร้อย นี่แรงกำลังขึ้นกำลังขึ้นแรงกำลังขึ้นชมครับแป๊บหนึ่งนะขอโดบอาหารหน่อยพลังงานจะหมดนี่จัดต่อเลยจัดต่อแบบไม่รอช้าเลยสตาร์ทเลยตอนนี้กำลัง stream อยู่นะครับมีคนดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยประมาณสามสิบสองคน เอาละฮะ stream กันต่อเลย start stream สิเอาละฮะเหมือน start stream ไม่ได้ผู้ชมครับเหมือนพลังงานเราจะหมดแล้วเฮ้โทษทีโทษทีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้การเล่นก่อนฝึกไต่ rank กันไปก่อนไต่ rank ไต่ rank ไปก่อนข้างหน้านี่เพื่อนตู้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 โอ้ย เทพเทพจริงเราเทพเลย ตู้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  โอ้ยโดนยิงกันตายซะงั้นผมเฮ้อเอาละเอาละไม่เป็นไรเราเริ่มต้นปืนกากด้วยแหละมันยิงแบบไม่ค่อยรุนแรง damage ทำ damage ได้น้อยอ่ะปืนพกเนี่ย ต้องปืนกลเท่านั้นเอาคุณผู้ชมครับแม่โดนแบนซะก่อน <laughs> ไม่จะได้เริ่มใหม่โอเคนี่ไงผลการเปิดโปรทิ้งไว้ โอ้ยไม่เป็นไรค่อยมา stream พรุ่งนี้ก็ได้ในเมื่อโดนแบนไปแล้วเล่นไม่ได้หนึ่งวันนี่มาดูเงินที่เราได้ดีกว่าได้กี่บาทวะเนี่ยห้าสิบสี่เหรียญโอ้โหก็เยอะอยู่นะเคลียร์มีทั้งคนกด subscribe และไม่ subscribe ด้วย ตอนนี้การขุดบิตคอยน์เราเป็นไงบ้างผมจะทำการขายบิตคอยน์ท่านผู้ชมครับเนื่องจากเราได้เงินเยอะและต้องขายกันบ้างสิเดี๋ยวผมจะขายเงินที่ขุดบิตคอยน์ได้นะจำนวนบิตคอยน์ได้แล้วไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มโอเคไหมเราจะมีเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มสักยี่สิบตัวเอ้ดูสิบิตคอยน์ของเราเป็นไงบ้างตอนนี้ผมจะขายเลยนะครับ ขายทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าขายทั้งหมดเราได้ประมาณเอ่อ หกพัน หกหมื่น เลยเนอะก็เยอะอยู่นะ ขายทั้งหมดสิ ขายเรียบร้อยตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ยยังไม่ถึงเหลือได้แค่ สองพัน เอง เนื่องจากหนึ่งบิตคอยน์ใช่ไหมถึงจะได้ประมาณนี้ เอาละฮะมา ไหนๆแล้วก็ขายไปแล้วแหละ เราก็ไปทำงานเราไปซื้อของกันดีกว่าก่อนไปซื้อของเราขอขี้ก่อนปรึ๊ดโอเค แล้วขอนอนสักงีบหนึ่งหน่อยพลังงานจะหมดแล้วเนี่ยนอนหน่อย งีบสิตื่นได้แล้วโอเคตื่นได้แล้วผู้ชมครับเอาอุณหภูมิโคตรร้อนเลยตอนนี้ ขี้กันหน่อย เอาละโอเคแล้วก็อาบน้ำสักงี้นิดนึง โอเคร่างกายได้สดชื่นคราวนี้แหละเราเอาเงินของเราที่ได้จากการขายบิตคอยน์ที่เราขุดมาเนี่ยไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มดีกว่านะ แต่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 การจะไปซื้อบิตคอยน์เนี่ยเราต้องนั่งรถไปในเมืองอีกคุณผู้ชมครับ ไหนดูสิมีเงินในในธนาคารเท่าไหร่ โอ้โหรวมทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ซื้อได้ประมาณ สี่ตัวมั้งถ้าคิดไม่ผิดนะ โอเค เรามุ่งหน้าไปที่เอ่อในเมืองเลยผู้ชมครับเพื่อไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่ม ไปเลยไปเลย วันนี้เราซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มแล้วก็จะได้อัปเกรดคอมพิวเตอร์เพิ่มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องดูกันต่อไป เอาละฮะมาถึงนี่แล้วแวะกันเลยเบรกมือขึ้นไว้นี่เบรกได้เบรกมือผู้ชมครับโอเคที่สุดเลยจากนั้นเราก็มาทำการซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ เฮ้ยเราลืมกดเงินเราจะซื้อได้หรือไงเนี่ยไปกดเงินให้หมดเลยผู้ชมครับเราจะกดเงินให้เยอะที่สุดเท่าเยอะได้และกดเงินเติมน้ำมันรถด้วยเนื่องจากน้ำมันรถเราจะหมดแล้วนี่ คราวนี้แหละครับผมจะขุดแบบบิตคอยน์แบบอลังการงานสร้างพระรามแปดเลยนี่จัดไปเต็มๆเลยนี่กดมา สองพัน เลยนี่แล้วก็เงินในธนาคารด้วยเอามาสัก ค่อยเอาไหมพอแล้วแหละอย่ากดเยอะเดี๋ยวกูไม่มีเด็ก <laughs> โอเคมุ่งหน้าไปที่ร้านขายบิตคอยน์กันเลย มันไม่ใช่มันจะเรียกว่าร้านก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่เชิงอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ ขายของใต้ดินอ่ะเออนี่จัดมาเลยสองสาม อ้าวได้แค่สองเครื่องเองนะดูซิเงินไม่พอหรือไงดูก่อน เงินน่าจะไม่พอแน่เลยครับ นั่นไงเงินเหลือ เหลือห้าร้อยเลยว่ะไม่พอไม่พอไม่เป็นไรเราจะคือซื้อเท่าที่มีเลยนี่ซื้อเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ โอเคเดี๋ยวโยนไปก่อนหยิบมาอีกชีบเออเออท่านผู้ชมครับการอัพ skill ก็สามารถอัพได้เนี่ย ผมจะอัพ skill โดยการ อัพ skill อะไรดีนะ ผมขออัพ skill การขุดบิตคอยน์แล้วกันนี่ อืมไม่พอกูต้องมีเงินด้วยท่านผู้ชมครับไม่ใช่อัพอย่างเดียวได้เลยเอาเป็นว่าขึ้นรถกันดีกว่ากลับบ้านเราเลย ตอนนี้มีเงินติดตัวอยู่กี่บาทวะเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะมีเงินติดตัวอยู่ประมาณห้าร้อยบาทซึ่งเราต้องเติมน้ำน้ำมันด้วยท่านผู้ชมครับปั๊มน้ำมันอยู่ไหนเดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าจะอยู่ตรงข้ามเรานี่แหละโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปเติมน้ำมันเลยสตาร์ทเครื่องบุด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 โอ้โหชายร่างใหญ่เดินกลางถนน การจะไปเติมน้ำมันต้องข้ามไปก่อนแน่ต้องข้ามนี่เลยผมเห็นผมจำได้ครับปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย หากเราไม่เติมน้ำมันเนี่ยรถมันหมดขึ้นมาเราต้องเรียกครับผู้ชมครับเรียกรถลากเนี่ยเราจูงกลับบ้านอีกเอ้ยหลายเรื่องหลายราว แล้วก็ต้องให้น้ำมันมาเขาเติมน้ำมันให้ด้วยราคาจะสูงมาอีก โอเค จอดเป็นที่เรียบร้อย ลงไปเติมน้ำมันกันครับ เต็มถังครับผม เติมเต็มถังไปเลยชวบนี่ร้อยกว่าบาท จากนั้นเราก็ขึ้นมาที่รถกันดูซิน้ำมันเต็มถังหรือยัง สตาร์ทรถ โอเคเต็มถังเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องจากนั้นกลับบ้านกันเลยกลับไปติดตั้งเครื่องบิตคอยน์ของเราแล้วก็ทำการขุดหาเงินเพิ่ม เอ้ยมาถึงบ้านแล้วดึงเบรกมือลากเลยโอ้โห โอเคลงจากรถกันนี่ถึงบ้านเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเราก็เอาเครื่องขุดบิตคอยน์ที่เราทำการซื้อมาเนี่ยมาอัปเกรดกันต่อเลยนี่หยิบมาใส่กระเป๋าของเรากันซะ แล้วก็ทำการติดตั้งกันเลยนี่ เราจะติดตั้งรหัสเหมือนเดิมเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์คุณผู้ชมครับ วางไป แล้วก็อีกเครื่องนึงนะครับนี่ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณกี่เครื่องแล้ววะเนี่ยประมาณห้าเครื่องแล้วหรือยัง น่าจะห้าเครื่องได้แล้วโอเคน่าจะห้าเครื่อง ติดไปเครื่องนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาไม่เอาติดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันซ้อนกันเกินไป นี่แล้วก็จากนั้นก็ใส่รหัสไปก่อนเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เป็นที่เรียบร้อยนี่แล้วก็ทำการเปิดเครื่องซะนี่ แล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย ไหนดูซิโปรแกรมทำการขุดบิตคอยน์รหัสตรงตัวหรือเปล่าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์โอเคกำลังขุดเป็นสิบสี่แล้วท่านผู้ชมครับนี่โอ้ย ไหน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 ขอดู โปรไฟล์หน่อยสินี่บิตคอยน์เพิ่มขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราคาเริ่มขึ้นแล้วบิตคอยน์เนี่ย น่าจะขายได้ราคาดีแน่เลยช่วงเนี้ย ช่วงบิตคอยน์ราคาขึ้นเนี่ยเวลาขายจะราคาได้ประมาณแบบเหมือนหนึ่งบิตคอยน์แล้วกันอะจะได้หนึ่ง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปกติเป็น หกพัน ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมราคามันขึ้นไงบิตคอยน์ก็ราคาสูงขึ้น โอเคจากนั้นเราไปทำงานอย่างอื่นกันต่อดีกว่าทำการดู YouTube ของเราซิว่าตอนนี้รายได้จากการสร้าง YouTube ของเรานี่เป็นไงบ้างอ้าวอีกแล้วชมครับแฮกเกอร์แฮกซะงั้น ทำไงดีวะเนี่ยเราซื้อโปรแกรม AdBlock แล้วนี่หว่า D X C L D X C L นี่ไม่ได้เด็กกูหรอก <laughs> เห็นไหมนี่บล็อกไปได้แล้ว แต่จริงๆน่าเราต้องมีโปรแกรม AdBlock เรามีอยู่แล้วนี่หว่าเราซื้อไว้แล้วนี่หว่า ไหนดูซิ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ Deep Web เปิด วี พี เอ็น ด้วยท่านผู้ชมครับในการเข้าโปรแกรม Deep Web นี่ผมซื้อไว้ตั้งห้าตัวทำไมใช้งานไม่ได้หรือ ตอนนี้ Bitcoin กำลังการทำการขุดอยู่นะเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะนี่โปรแกรม Wall Hack ก็คือโปรแกรมมองทะลุกำแพงโปรอ่ะเออสามารถซื้อที่นี่นะท่านผู้ชมครับเป็นโปรแกรมใต้ดินไงหาโหลดแบบใต้ดิน <laughs> โอเค ท่านผู้ชมครับผมคิดว่าตอนนี้โปรแกรมทุกอย่างก็โอเคแล้วแหละแต่เหลือเครื่องคอมเราเนี่ยรู้สึกว่ากากมากเลยผมอยากได้แรมใหม่สักแรมใหม่สักชิ้นอะแรมมันหนึ่งกิกอยู่เลยอะกากจังเออยุคนี้ต้องแรมสิบแปดกิกแล้วพี่น้องสิบหกกิกเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปดูซัมเมซอนหน่อยสิมีแรมขายราคาถูกๆแบบแรงๆให้เราขายให้เราซื้อไหมเลื่อนมาตรงนี้เลยมาที่แรมกันนี่ แรมก็อยู่ประมาณหลักสี่ร้อย พันสองโอ้โห ซิสทำไมแพงจังนี่ตั้ง สองพัน เลยโอ้โหหกกิกสามบัก สามพันสองร้อย ค่อนข้างเยอะอยู่นะโอ้บัก สี่พัน โอ้ย อันนี้จะดีกว่าเพื่อนเลยครับผม สองพันสี่ร้อย เนี่ยแต่แพงชิบหายโอ้ยชิบหายไว้ป่วงกูขอซื้อจอใหม่ดีกว่าดีกว่าซื้อแรม <laughs> เสื้อผ้าเนี่ยดูซิ มีหมวกด้วยนี่เราสามารถซื้อหมวกได้นะแต่ไม่เอาดีกว่าหรือหรือจะซื้อเสื้อครับผู้ชมครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องเครื่องแต่งกายไว้ทีหลังผู้ชมครับเราขออะไรที่แบบเห็นกับตาก่อนขอกินอาหารก่อนแล้วกัน นี่สั่งไปเลย ขอแบบน้ำโค้กหน่อยอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกไหม อืมหมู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 เราต้องเอาหมูหน่อยหมูราคาดีแล้วก็ไม่แพงแล้วก็อิ่มด้วยจัดมาสามชุดสามอย่างน้ำอาหารเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ เหมือนบ้านเราจะร้อนว่ะ ใช่โอ้โหสามสิบห้าองศาเลยบ้าไปแล้ว โอ้โหสงสัยต้องสั่งแอร์มาติดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ ไหนดูซิ ซาเมซอนไปที่ซาเมซอนท่านผู้ชมครับแล้วก็ดูเครื่องปรับอากาศดูซิเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ air condition นี่การที่เราเปิดแอร์เนี่ยแอร์กินไฟเยอะมากท่านผู้ชมครับขอแอร์แบบราคาถูกได้ไหมโอ้โห ซื้อได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะราคาไม่พอนั่นไงเงินไม่พอโอ้ยหอยหลอดเดี๋ยวเราทำการโอนเงินเข้าบัตรก่อนนะไหน เอาเงินเข้าบัตรตอนนี้เป็นเจ็ดร้อย จัดมาเลยซื้อกันได้แล้วแอร์ อี พี นี้เราติดแอร์แล้วบ้านเราไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกทำไมรู้สึกบ้านเราร้อนเพราะอะไรไหมเพราะไอ้เครื่องขุดบิตคอยน์ mining เนี่ยท่านผู้ชมครับเพราะมันใช้พลังงานเยอะแล้วมันทำความร้อนสูงมากทำให้แอร์เราก็สูงขึ้นนี่ขอกินอาหารก่อนนี่ กินผักด้วยนี่โอเค จากนั้นก็เอาเครื่องดื่มมาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ตรงนี้ชวบนี่แล้วก็ขอขี้ ขี้คลี่ไปเลยเป็นไงล่ะฮะวันนี้ซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มแล้วก็ซื้อแอร์ด้วยไหนดูซิแอร์เรามาแล้วยัง นี่ แอร์อยู่ไหนยังไม่มาเลยไหนขอหาถังขยะหน่อยได้ของก็ไม่ค่อยนี่ของที่ได้ก็ประมาณนี้แหละ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นักแต่เราก็พยายามลื้อเรื่อยๆคุณผู้ชมครับเอาละอีกตัวหนึ่งก็ขี้ขี้ขี้กระต้า เอาละโอเคหมดพลังงานแล้ว <laughs> มาขายลุงดีกว่าดูสิลุงจะให้เงินกี่บาทเนี่ย ลุงวันนี้เราของมาขายนี่ นี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีลุงเอ้ยโอเคประเมินราคาดูซิจะได้กี่บาทวันเนี้ยขอให้ราคาเพิ่มนะลุง เพิ่มไหมโอเคสวยงามเพิ่มมากี่บาทเพิ่มมาสามเหรียญขอบคุณครับเรียบร้อย กลับบ้านดีกว่าลุงวันนี้เราก็ทำการซื้อแอร์เพิ่มไปกับเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมีเงินเพิ่มมาแล้ว ไหนขอดูหน่อยซิอืมแอร์เรายังไม่มาใช่ไหมเนี่ยแล้ว นี่เราขอดูบิตคอยน์ของเราดีกว่าตอนนี้ขุดได้กี่บาทแล้วผมจะทำการซื้อหน้าจอคอมพิวเตอร์ใหม่อ่ะไหนไหนไหน ตอนนี้เราขุดได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าได้กี่บาทถ้าเราขายทั้งหมดเนี่ยได้กี่บาทวะเนี่ยอืมลองดูไหมบิตคอยน์ก็อ้าวบิตคอยน์ราคาขึ้นหรือลงเนี่ยขึ้นไปสี่เหรียญ ขายก่อนแล้วกันโอเคได้กี่ได้มากี่บาทวะเนี่ยไหนดูซิได้มา หนึ่งพัน ชมครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เหรียญก็ได้อยู่นะทำการอัปเกรดอะไรสักอย่างไหมผมอยากจะอัปเกรดคอมหน้าจอคอมว่ะต้องดูที่ Amazon อีกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าเว็บ Amazon กันก่อนดีกว่า เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาที่เว็บ Amazon กันเรียบร้อยผมจะดูว่าอืมเรามีอะไรที่อัปเกรดได้บ้างเนี่ยผมอยากจะอัปเกรดอะไรนะทีวีหรือทีวีไม่จำเป็นหรอกเราไม่จำเป็นต้องใช้เพราะเราเกมเมอร์เราไม่ดูทีวีอยู่แล้ว <laughs> เราต้องอัปเกรดที่มันมีประโยชน์ดีครับสกรีนนี่ไงหน้าจอดูซิราคาสูงสุดกี่บาทผมอยากรู้พันสองเรามีเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอง อืมพันสองร้อยเลยหรือสูงไปหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่ามันสูงไปนะแต่เราก็ต้องใจสู้ใจป้ำมันหน่อยสิ ไหนดูซิเงินพอหรือเปล่า เงินไม่พอว่ะ เอาสินั่นไงอัพไปไปเพิ่มอีกแล้วก็ยังไม่พอว่ะโอเคในเมื่อไม่พอเดี๋ยวเรามาทำการ stream เกมก่อนก่อนดีกว่าดีกว่าหาเงินเพิ่มหน่อยหาเงินเพิ่มหน่อยเผื่อจะได้มีเงินซื้อจอใหม่นี่จะได้ซื้อจอ สี่ เค มาใช้งานแล้ว อี พี นี้ แต่รู้สึกว่าเราต้องไปนอนก่อนนี่หว่า ไม่เป็นไรเปิดโปรแกรมทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราขอไปนอนแล้วกันท่านผู้ชมครับเพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรงตื่นมาเช้าๆแล้วก็ stream เกมมันเลย โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมตื่นมาแล้วพร้อมกับเห็นเครื่องขุดบิตคอยน์ที่ทำให้อุณหภูมิบ้านเราร้อนขึ้นแล้วก็ตอนนี้เกมก็เริ่มจะเริ่มแล้วใช่ไหมยังยังยังเราไม่เริ่มก่อนเราต้องไปเอา air condition ของเรามาติดก่อนตอนนี้นี่เป็นไงเป็นไงบ้านกูต้องกินไฟเยอะบานบานตาอะไรแน่เอาติดแอร์ตรงไหนดีนะติดแอร์มุมนี้ดีกว่าจะได้เป่าโดนเราด้วยนี่ ป๊าบเข้าไปแล้วก็เอาอุณหภูมิแบบยี่สิบสามองศาพอนี่ turn เย็นไปก็ไม่ดีท่านผู้ชมครับอากาศหนาวนี่เปิดเลยเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะโอเคเปิดเรียบร้อยแน่จากนั้นก็นั่ง stream เกมมันเลยคราวนี้สบายใจฉ่ำแล้ว เอาละฮะเลือกทีมเรียบร้อย เปิด stream กันเลย มาเลยมาเลยมาเลย เน่ทำการ stream กันเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิคนอย่างเราต้องขี้โกงตลอดนี่หว่า ต้องเปิดแอปโกงกันด้วยสินี่มาเรื่องมันได้เลย <laughs> ตอนนี้เราเห็นตัวหนึ่งคนคนสองคนแล้วเนี่ยเห็นมองทะลุกำแพงเลยโปทะลุกำแพง <laughs> โคตรเกรียนชิบหายเลยเนี่ยไม่แรงชมครับไม่มีใครรู้หรอก รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอก อุ้ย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 โอ้โหไม่มีใครรู้แต่ก็ยังโดนยิงกันได้กูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดไปก่อนเน่เน่ระหว่างนี้มีคนติดตามไหมเออข้อดีของการที่เราอัปเกรดคอมพิวเตอร์ใช่ไหม frame rate มันอยู่ที่ยี่สิบสามแล้วนะปกติมันอยู่ที่หลักสิบหรือแปดเนี่ยโอ้โห frame rate ขึ้นมามันเท่าตัวนะผู้ชมครับก็จากแปด frame rate เป็นยี่สิบ frame rate จากที่ผมอัพ ซี พี ยู ไปเฮ้ยยิงสิยิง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 โอ้ยเพื่อนเราแพ้ได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหพวกทีมมัน พวกมึงเช็คโปรใช่ไหมเนี่ยกูรู้เลย <laughs> เดี๋ยวผมต้องใช้โปรบ้างแล้วแหละ ยิงสิเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราหยุดอ้าวละเพื่อนเราสุดยอดไปเลย นายมันสุดยอดจริงๆเลยนายต้องเป็นทีมเราเอาละฮะขอใช้ ยู ซี่ บ้าง Assault Rifle นี่แล้วก็เปิดโปรด้วยนะครับคนอย่างผมต้องเปิดโปรเรียบร้อย มา ปัดไป จัดกันเลยแน่ฮ่าฮ่าฮ่าโปรพร้อมทุกอย่างพร้อมปืนพร้อมพร้อมตะลุยเอ้ยตกใจ ตกใจตกใจ แป๊บนึงนะเหมือนกระตุกเหมือนกระตุก frame rate กระตุก โอ้ย frame rate กระตุกครับผู้ชมครับเหมือนคอมพิวเตอร์เราทำหลายอย่างเกินโอ้โหกระตุกชิบหายวายป่วงเลย เอาละเอาละ อืมผมว่าต้องผมต้องเปิดอะไรเยอะไปแน่เลย นี่ไงปิดเว็บนี้ไปก่อนแล้วกันตอนนี้มีคนดูหกสิบห้าคนแล้วครับชมครับแล้วก็มีคนแบบ subscribe อยู่สามสิบแปดคนแล้วก็คนเท่าที่ follow ผมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนก็เยอะอยู่นะ โอ้โหทีมเรานะอีกแล้วแล้วเนี่ยอ้าวอีกแล้วชมครับโดนแบน <laughs> โอเคไม่น่าเปิดโปรเยอะเกินเลย เอาเป็นว่า อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับนี่ไปแล้วครับแม่ง stream ต้องปิดไปแล้วโอเค <laughs> ปิดไปดูซิได้เงินมาเพิ่มไหมเนี่ยผมอยากรู้ได้เงินเพิ่มเท่าไหร่ปิดไป Streamlabs โดยได้เงินมาห้าสามเอาอีกแล้วเลยเนี่ย ทำไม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 ต้องแฮกเราบ่อยจังวะเนี่ยพวกเอง มันจะเอาบิตคอยน์ผู้ชมครับไอ้สตรีไอ้พวกแฮกเกอร์พวกเนี้ย Y E F P Y E F P ไม่ได้เด็กกูหรอกนี่ บล็อกกันเอาเงินของเราไปหนึ่งร้อยนี่ เก็ตเงินก่อนโอเค ตอนนี้ก็ มีคน subscribe เพิ่มนะเคลียร์ผมอยากรู้ว่าตอนนี้มีคน subscribe ผมเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรู้เลยกันตอนนี้เรามีเงินเพิ่มแล้วนะ <laughs> จากที่เรามีเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย สามารถซื้อจอใหม่ได้แล้วคราวนี้กูอัพจอแบบขั้นเทพเลยเนี่ยนี่จอแบบเอาตัวท็อปเลยท่านผู้ชมครับนี่ต้องตัวท็อปเท่านั้นอย่างคนอย่างผมเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เลย โอ้ย หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นตัวสูงหรือยังสูงที่สุดแล้วแหละผมไม่เอาตัวกากที่สุดซื้อและซื้อดีที่สุดไปเลยนี่ นี่ นี่เอาตัวแพงแล้วก็กินมาม่าไปทีหลังแล้วกันนี่เรียบร้อย จากนั้นก็นอนนี่นอนพักผ่อนกันหน่อย โอ้สบายใจเฉิบแล้วก็ขอขี้ด้วยเอ้ยท่านผู้ชมครับอากาศก็ไม่ร้อนนะหลังจากที่เราซื้อแอร์ก็ไม่สูงมากนักแอร์เนี่ยอย่าไปซื้อแพงเลยเดี๋ยวต้องย้ายบ้านอีกครับผู้ชมครับในอนาคตเราอาจจะย้ายบ้านแล้วก็ทำที่นี่เป็นเมืองครับผู้ชมครับเมืองขุดแร่อย่างเดียวเลยเอาละจากนั้นเราก็ขอดบน้ำกันสักแกะขวดหน่อยนี่เรียบร้อยดบไปแล้วแล้วตอนนี้สิ่งที่เราสั่งไปก็คือจอคอมพิวเตอร์ตัวใหม่จะมาตอนไหนวะเนี่ยเป็นจอ สี่ เค ซะด้วยไม่รู้ว่าเราจะได้เอ่ออะไรตอนไหนวะเนี่ยไอจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้แหละน่าจะจะน่าจะได้เดี๋ยวเราขอไปนอนสักงีบหน่อยกันตื่นมาพรุ่งนี้เช้าน่าจะเจอหน้าจอคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ของเรากันนะครับตื่นเช้าแล้วโอเควิ่งไปที่หน้าประตูบ้านเลยดูซิจะมีคนมาส่งของหรือยังนั่นไง บอกแล้วไงต้องอีกวันหนึ่งคุณผู้ชมครับในที่สุดจอ สี่ เค ของเราก็มาแล้วคุณผู้ชมครับอุ้ยเอซุดเอซุดแม่เดี๋ยววางก่อนวางก่อนวางก่อนอืมกูโยนไปไหนแล้วเนี่ย โยนไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเดี๋ยวจอจะพังมาเนี่ย วางก่อนขอวางให้ดีๆหน่อย วางไม่ได้หวามชมครับ คือผมอยากจะวางก็วางไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เราต้องปิดคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันนะ ปิดโอเค แล้วก็ หยิบตัวนี้ออกมาเราจอใหม่ไปวางแทนผู้ชมครับนี่ จอตัวใหม่วางไปเลยคราวนี้เราจะมีจอตัวใหม่แล้วจอแบบ สี่ เค นะผู้ชมครับดูสิจอแบนซะด้วย นี่คราวนี้ เอ้ย ในที่สุดเราก็นี่โต๊ะคอมของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย เปิดดูซิ ขอเปิดก่อนนึงนะ นี่มาแววจอ สี่ เค ผู้ชมครับ อัปเกรดคอมใหม่ชั้นขั้นยอดเลยเนี่ยกลายเป็นจอ สี่ เค ผู้ชมครับสุดยอดอลังการงานสร้าง เป็นไงนะครับตอนนี้ผมอัปเกรดคอมเป็นคอมเครื่องคอมจอ สี่ เค นี่เป็นไงครับผู้ชมครับประมาณนี้ผู้ชมครับนี่สวยไหมสวยไหมดูหน้าจอใสกริกบางเฉียบแม่ไม่มีคำว่านูนเลยแต่ว่าจอตัวเก่าจะไว้ไหนวะเนี่ย นี่จอตัวเก่าผมคิดว่าจอตัวเก่าเนี่ยผมอยากจะเอาไปไว้ตรงไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ที่มันไม่รกรุงรังตรงนี้หรือว่าเราต้องสั่งโต๊ะโต๊ะสักโต๊ะโต๊ะสักเครื่องหนึ่งไหม หรือว่ามันใช้สองจอได้ไหมครับไม่ทราบเหมือนกันว่าจะใช้สองจอได้หรือเปล่าเนี่ยเอาละนี่ไง วางแม่งสองจอตรงนี้เลยดูซิจะได้หรือเปล่า โอเค <laughs> วางซ้อนกันแบบนี้เลยนี่เป็นไงล่ะครับ โอเคอย่างนี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมครับขอใช้อย่างนี้ก่อนแล้วกันส่วนจอตัวนู้นออกไปเลยนี่จอใหม่ท่านผู้ชมครับใช้ใสกิ๊กเลยเอาละฮะประเดิมด้วยการ stream เกมมันซะหน่อย ว่าแต่มีบิลเข้ามาจ่ายเงินยังไงวะเนี่ยเงินหมดแล้วเนี่ยซื้อจอมาแล้ว โอเคยังจ่ายได้อยู่แต่เราไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนั่นสิ <laughs> เอาละฮะตอนนี้ผมได้ทำการขายบิตคอยน์แล้วท่านผู้ชมครับมาจ่ายเงินค่าไฟก่อนเรียบร้อยและจากนั้นผมก็มาดูซิเอ่อสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็ปิด วี ที พี เอ็น ก่อนเปิดแฮกเกอร์เหมือนเดิมเรามันสายแฮกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวท่านผู้ชมครับจากนั้นก็ stream เกมเปิดเกมนี่จอเต็มจอท่านผู้ชมครับโอ้ย รู้สึกว่ามันจะเต็มจอขึ้นมาหน่อยท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราอัปเกรดจอไปเนี่ย นี่เต็มจอเต็มเหนียวท่านผู้ชมครับ แต่เราไม่มี Action Cam เดี๋ยวผมจะหา Action Cam ในอนาคตผมจะซื้อ Action Cam มาเพิ่ม นี่ stream กันเลย เป็นไงเป็นไง โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ทำการ stream เกมมาแล้วครับวันนี้ เอาละ จัดแม่มเลยเข้ามาในเกม จอใหม่ใช้แรงกว่าเดิมเพิ่มเติมคือ นี่ โอ้ เปิด เปิดแอปยัง นี่ นี่ จอใหญ่ขึ้นมาเยอะผู้ชมครับ รู้สึกว่าเต็มจอขึ้นมาหน่อยไหม เอาละ เอาละ คราวนี้กูมันแน่ frame rate ก็ยี่สิบห้าเหมือนเดิม เอ้ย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 โอ้ยโอ้ย มันยิงเราได้ด้วยเหรอ ขอหนีก่อน ขอหนีก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หวังว่าพวกมันจะย่องมาเบาๆ นี่ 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 โอ้โห กูตายซะงั้น <laughs> เอาละฮะชมครับ เหมือนทีมเราจะตายเรียบใช่ไหมเมื่อกี้ ขอเปิดนี่ก่อน เรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการซื้อปืนใหม่ดีกว่า แหมซื้อไม่พอใช่ไหมโอเค เอาลูกซองแล้วกัน จัดกันสักหน่อย นะ แล้วก็เปิดโปรแกรมแฮกเรียบร้อย แฮกกำแพง มองทะลุกำแพง ตอนนี้เราก็ เฮ้ย กระตุกกระตุกกระตุก เอ้ย โอ้ย โดนยิงกลางหัวซะงั้นกู เปิดโปรแกรมแล้วก็ไม่ชนะเอลเนี่ย โคตรกากเลย <laughs> โอเคผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ออกมาดีกว่า นี่ แหมไม่ได้ stream นะตอนนี้ เป็นไงได้เงินมาสามเหรียญเอง แหมโดนปิดโปรแกรมอีกแล้วผู้ชมครับ แต่ไม่เป็นไรผู้ชมครับ ตอนนี้มีคน donate มาผ่านเราด้วยหน้าจอนี่ เฮ้เป็นไง ไม่เป็นไร ซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำการซื้อหน้าจอใหม่ผู้ชมครับ ใช้แรงกว่าเดิม เพิ่มเติมคือจอกว้างขึ้นเล่นเกมได้สะดวกสบายขึ้นและพร้อมซื้อเครื่องขุดบิทคอยน์เพิ่มขึ้นนี่ เออโอเค อี พี ต่อไปผมคิดว่าผมจะทำการซื้ออะไรนะ ผมอยากทำการซื้ออะไรนะ ซื้อรถสักคันไหม รถสักคันมันเป็นหมื่นนะเว้ยแพงนะเว้ยอีซอส โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปแล้วกัน อี พี นี้เราทำการอัปเกรดหน้าจอคอมไปแล้ว บ๊ายบายทุกคนครับ